สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็มาเข้า ถ่ายวิดีโอ YouTube อีกสักวันนะคะ ยายก็ช่วงนี้ยายป่วยนะคะ ป่วยจริงๆเลย ไม่ได้ป่วยการเมืองหรือป่วยอะไร ป่วยเกี่ยวกับสายตา เสร็จแล้วเป็นต้อ ไปลอกต้อออก ก็นี่ยังอยู่อีกข้างนะคะ ต้อเนื้อ อีกข้างนี้ลอกแหละ มันก็ไม่สามารถเข้าโทรศัพท์ได้นะคะ คือตาเราจะแบบโดนแสงน้ำตาจะไหลนะคะ โดนแสงก็ต้องคอยระวังไม่ให้โดนแสง ก็คือไม่สามารถไปดูในโทรศัพท์ได้ แล้วพอก็ได้พักเป็นเดือนนะคะ แล้วก็พอได้พักแล้ว ก็ไปทำงานได้ไม่กี่วัน ก็เป็น เขาเรียก tennis arm ที่นี่นะ ภาษาเยอรมัน ก็เจ็บอีกแขน แม้แต่กดนิ้วโป้งก็กดไม่ลง ยกโทรศัพท์ก็ยกไม่ขึ้น เราก็ต้องไปหาหมอ ทนไม่ได้ มันไม่สามารถจะทำอะไรได้ คือมันปวดไปหมดเลยทั้งไอ้นี้ เราก็เลยไปหาหมอ แล้วก็เลยยายก็เพิ่งมาลงคลิป หายไปเป็นเดือนๆเลย เพราะว่ายายไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คลิปที่เราเคยถ่ายเคยทำไว้ ยายก็ไม่สามารถที่จะไปอ่านได้ คือดวงตาเราไม่สามารถที่จะไปดูแสงไปอะไรได้ เราก็ได้แต่ฟังแล้วก็พูด บางทีไปกดเพื่อนๆนะใช้ตาเดียวเงี้ย ตาเดียวเงี้ย แล้วก็ไปกด แล้วใช้ไมค์พูดเอา ตอนนี้ยายฉลาดแล้วนะ ทำยูทูบมา 2 ปีเพิ่งมาฉลาดว่าเราสามารถพูดได้ แล้วก็กดคำพูดส่งไปได้นะ โง่มาตั้งนานน่ะ ทำมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเกี่ยวกับ YouTube เขาสามารถกดไมค์คุยได้ ไม่จำเป็นต้องเขียน เมื่อก่อนนะเขียนเล็งอยู่นั่นแหละ สายตาก็ไม่ดีก็เล็งอยู่นั่นแหละ เล็งเล็งเล็งอยู่นั่นแหละนะ ก็คิดถึงทุกๆคนเหมือนเดิมละค่ะ ยายก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ทำเรื่อยๆเหมือนเดิม สเต็ปยายนะคะ ก็ใครมาหายาย พอยายเจอยายก็กลับไปติดตามเหมือนเดิมละค่ะ แต่ช่วงนี้ห่างหายไปเพราะว่าป่วย ป่วยจริงๆ แล้วก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ก็ว่าจะไปตัดแว่นตาใหม่ ก็ยังไม่ได้ตัดให้มันเข้ากับดวงตาสักนิดนึงนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องเกี่ยวกับทางบ้านนิดหน่อยนะคะ มีการซื้อบงซื้อบ้านด้วย มันก็เลยเคลียร์เรื่องบ้านด้วยอะไรด้วย ก็ไม่ค่อยได้เข้าโทรศัพท์เท่าไหร่ มันไปเครียดเรื่องอื่นมากกว่า ถ้าพูดตามภาษาเรา ก็เลยห่างหายจากพี่ยูไปนะคะ จะขายบ้านหลังเก่าซื้อหลังใหม่อะไรประมาณนั้น ก็บ้านมันหลังเก่ามันไม่มีคนอยู่มันก็ต้องซ่อมนะไม่ซ่อมก็พัง ก็คนมาซื้อก็ไม่พอใจอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องซ่อม ถ้าซ่อมแล้วเราขายแพงไม่มีคนซื้อเราก็จะให้เขาเช่านะคะ เช่า เพราะว่าเรายิ่งไว้อย่างนั้นบ้านก็ยิ่งโทรมยิ่งเหงานะคะ นี่แหละค่ะ คิดถึงบ้านคนไกลบ้านนะคะ เรามีทรัพย์สมบัติ ก็ถ้าไม่มีใครดูแลมันก็ผุพังไปวันๆหนึ่งเราก็ เครียดนะคะ แล้วอีกอย่างอายุเราก็มากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ท้อแท้ วันนี้ยายก็มาอัด มาบอกกับเพื่อนๆมาอัดเทปให้เพื่อนๆรู้ว่ายายป่วยจริงๆเกี่ยวกับสายตา ข้างนี้ตอนนี้ข้างนี้ก็ยังมีนะคะเห็นไหมต้อเนื้อนะคะต้อเนื้อ ต้องที่นี่ก็ใช้เลเซอร์แต่ว่า มันเจ็บนะคะมันน้ำตาไหลน้ำตาไหลใช้ตาเดียวมันก็ทรมานนะคะมันก็เลยต้องหยุดพักไปดีกว่าสายตาเราบอดไปเลยใช่ไหมคะมันก็จะไอ้นี่แล้วโทรศัพท์มือข้างเนี้ยเจ็บแม้แต่จะกดโทรศัพท์ก็กดไม่ได้ มันแปลกนะ แปลกมากๆที่ยายเป็น คือจู่ๆก็ยกขึ้นแบบยกสมมุติเราจะยกโทรศัพท์ขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยยกไม่ได้มันตึงไปหมดมันไม่มีแรงอะ กลัวจะเป็นอะไรนะกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่พอไปตรวจแล้วหมอเขาบอกว่า เอ็นเรากับกล้ามเนื้อเราน่ะมันอักเสบ มันต้องไปทำอะไรที่หนักคืออาจจะไป ถ้าคนตีเทนนิส เขาก็จะเจ็บช่วงนี้ ที่นี่เขาเรียกเลย tennis arm ก็คือ ไปตีเทนนิสแต่เราไม่ได้ตีเทนนิสมันจะต้องทำอะไรสักอย่างยกคนไข้หรือเกี่ยวกับอะไรที่ว่าเราไม่รู้ตัวที่เราต้องเกร็งหนักๆเขาทุกๆวันทุกๆวันแล้วมันสะสม ก็ มา บรรยายให้เพื่อนๆฟังนิดหน่อยแล้วก็ มันมีเรื่องที่จะเล่าอีกเยอะแต่วันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่ามาบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวจะเริ่ม ตอนตอบไปแล้วนะจดหมายตอบไปมั่งแล้วเยอะมากตอบไปแล้วก็ยังมีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจเหมือนเดิมก็ค่อยๆตอบไปแล้วก็ไปดูคลิปเขาด้วยแต่ดูคลิปอะยายใช้ไมโครโฟนพูดนะ บางทียายไม่ได้ดูหรอกว่าบรรยากาศเขาสวยยังไงหรือว่าเขาอะไรแต่หูเนี่ยฟังใช้หูเอาเดี๋ยวนี้ ใช้หูเอาเพราะว่า แล้วก็ใช้ปากพูดในไมค์กดไมค์แล้วก็พูดเอาตาข้างเดียวอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ตลอดนะเพราะเราต้อง ถามว่าอยากทำต่อไหมอยากทำอ่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีรายได้อ่ะนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นรายได้สักวันหนึ่งเราอาจจะมีรายได้ เยอะๆก็ได้ตอนนี้มันแค่เป็นแค่เศษหนึ่งส่วนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะโชคดีหรือโชคไม่ดีก็ช่างมันเราทำของเราสนุกสนุก เรามีเพื่อน เรามีหนังเป็นของตัวเองพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะถ้าคนทำ YouTube ก็อย่าท้อสู้ๆสู้ๆนะคะ อย่าท้อ เราคิดว่าเราภูมิใจแล้ว เรามีหนัง เรามีฟิล์มเป็นของตัวเอง คิดซะอย่างนี้ แล้วเราก็จะ รู้สึกดีและมีความสุข สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนที่ ทำ YouTube นะคะ สู้นะคะ ให้ถึงฝัน ถึงฝันนั้นมันจะล่าง มันจะช้า มันจะยาว มันจะอะไรก็แล้วแต่ทำไปเถอะ ทำด้วยใจรัก แล้วจะโชคดีเองนะคะ โชคดีและมีความสุขให้ปลอดภัยทุกๆคนนะคะ รักษาสุขภาพ ใช้แมสนะคะ ใช้แมสแล้วก็ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ช่วงนี้ ไมโอคอนก็กำลังระบาด ถึงเขาจะไม่ร้ายแรง แต่ก็ระบาดอย่าให้เป็นกันเลยดีกว่านะคะ อยู่ที่สุขภาพเราด้วย ถ้าสุขภาพเราดีก็จะต่อสู้เขาไหว ถ้าเราไม่ดีมันก็จะ หนักได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ดังๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ